วันพีช ร็อกโดนอิมถูกควบคุมนะครับ ใครที่อ่านมังงะวันพีชตอนล่าสุดนะครับ หลังจากที่กลุ่มโรเจอร์แล้วก็กลุ่มล็อก ไปเจอกันที่เกาะก็อดวาเล่นะครับ ล็อกก็คือเป็นพ่อของหนวดดำ สาเหตุที่ล็อกไปเกาะก็อดวาเล่ก็เพื่อช่วย เมียแล้วก็ลูกนะครับ ส่วนโรเจอร์ก็ ต้องการมาสู้กับกลุ่มโจรสลัดล็อกรวมถึงกราฟก็ มาที่เกาะก็อดวาเล่พอดีทีนี้ ในที่เกาะก็อดวาเล่นะครับไคโดก็ได้ผลปีศาจมังกร ซึ่งบิ๊กมัมเป็นคนหาผลปีศาจมังกรเจอแต่ว่า ไคโดได้มีการต่อสู้กับบิ๊กมัมแล้วก็ชิงผล มังกรที่บิ๊กมัมได้มา ทำให้ไคโดได้กินผลมังกรแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นผลมังกรได้เป็นสายพาราเมเซียนะครับไม่ใช่สายพาราเมเซียสายโซออน ถึงแม้ว่าฮาคิจะอยู่เหนือทุกสิ่งอย่างเช่นโรเจอร์แล้วก็ล็อกรวมถึงกราฟเนี่ยจะสามารถใช้ฮาคิได้สูงสุดทุกอันอย่างเช่นฮาคิราชันฮาคิราชันเนี่ยมีการใช้เพื่อโจมตีส่วนฮาคิสังเกต ขั้นสุดนี่ก็สามารถมองเห็นอนาคตได้ ส่วนฮาคิเกาะก็สามารถ ใช้โจมตีผสมกับฮาคิราชันได้สามารถโจมตีคนที่กินผลปีศาจสายโลเกียซึ่งถึงแม้ว่าโจรสลัดในตำนานอย่างเช่นโรเจอร์ ล็อกหนวดขาวไคโดบิ๊กมัมรวมถึงทหารเรืออย่างกราฟ จะใช้ท่าไม้ตายขั้นสูงสุดผสมการ ใช้ผลปีศาจแล้วก็ผสมกับฮาคิทั้ง3รูปแบบนะครับก็ ไม่สามารถโค่นอิมได้ก็ไม่รู้ว่าพลังของอิมเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนแต่ก็น่าจะโหดจริงเพราะว่ามันอยู่มาหลายร้อยปีแล้วนะครับตั้งแต่ยุคที่จอยบอยมีชีวิตอยู่ แล้วก็อิมเนี่ยได้มีการเข้ามาควบคุมร่างของแซเทิร์นเพื่อใช้โจมตีโจรสลัดรวมถึงกราฟที่อยู่ที่เกาะกอดวาเล่รวมถึงอิมเนี่ยก็ได้มีการโจมตีทหารเรือพวกเดียวกันด้วยนะทำให้กราฟก็ โจมตีใส่อิมเหมือนกันเพราะว่าอิมมาโจมตีใส่ทหารเรือนะครับ ทีเด็ดของการต่อสู้อยู่ที่อิมใช้ท่า ที่สามารถควบคุมร่างของล็อกได้ซึ่งล็อกก็ เป็นคนที่เก่งมากๆเก่งน่าจะเก่งที่สุดในเรื่องแล้ว เก่งเท่าๆกับโรเจอร์แล้วก็กราฟนะครับ ขนาดเราเห็นไคโดกับบิ๊กมัมที่เป็นสี่จักรพรรดิในยุคหลังเนี่ย เก่งขนาดนี้นะครับแต่ล็อกคือหัวหน้าของสี่จักรพรรดิ ในปัจจุบัน อิมได้ใช้ท่าไม้ตายในการควบคุมร่างของล็อกทำให้ล็อกนั้น โจมตี ใส่ทหารเรือแล้วก็โจรสลัดรวมถึง สั่งให้ล็อกนั้น ฆ่าเมียแล้วก็ลูกตัวเองซึ่งจิตใจของอิมเนี่ยมันโหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆ เราก็ต้องดู ต่อไปว่าการใช้ผลปีศาจรวมถึงฮาคิขั้นสุดทั้งฮาคิราชันฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตจะสามารถ ทำอะไรอิมได้ไหมเพราะว่า อย่าลืมว่าอิมแล้วก็พวกภาคีอัศวินเทพรวมถึง5ผู้เฒ่าเนี่ยมันมีความเป็นอมตะถึงแม้ว่า ฮาคิราชันจะสามารถโจมตีใส่ได้แล้วก็ป้องกันการฟื้นตัวได้แต่มันก็ยังฟื้นตัวได้อยู่ดีเราก็ยังสงสัยกันอยู่ว่า ในเรื่องวันพีซเนี่ยความเป็นอมตะนี้มันเป็นเพราะอะไรกันแน่รวมถึงการอัญเชิญ มาที่เกาะเอ็กเฮดที่อัญเชิญ5ผู้เฒ่ามาใช้พลังอะไรนะซึ่งปัจจุบันตามเนื้อเรื่องเนี่ยลูฟี่มันอยู่ที่เกาะคนยักษ์นะครับแล้วก็พวกภาคีอัศวินเทพมันมาที่เกาะคนยักษ์ รวมถึง มีการเปิดตัวกาบันที่เป็นมือซ้ายของโกลดีโรเจอร์ กาบันก็สามารถใช้ฮาคิราชันในการโจมตีภาคีอัศวินเทพที่ มีความเป็นอมตะได้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่า ในภาคย้อนอดีตที่ โรเจอร์ไปที่เกาะก็อดวาเล่รวมถึงอิมมาที่เกาะก็อดวาเล่ การต่อสู้จะ จริงๆผลสรุปจะเป็นยังไงแล้วก็ใครที่เป็นคนแพ้กันแน่ ซึ่งในมังงะ เก่าๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการ พูดถึงว่า โรเจอร์และกราฟ ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะล็อกและล็อกก็ตายที่เกาะกอดวาเล่นี่ก็เป็นสาเหตุว่า ทำไมล็อกถึงตายที่เกาะกอดวาเล่แล้วสี่จักรพรรดิอย่างไคโดบิ๊กมัมก็มีการแยกย้ายไปเป็นสี่จักรพรรดิตัวเองและเราได้รู้ว่า ในที่เกาะกอดวาเล่เนี่ยมีการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ เชงคูดแล้วก็ แซมล็อกที่เป็นฝาแฝดของแชงคูดแล้วรวมถึง หนวดดำที่เป็นลูกของล็อกดี11ที่เป็นจุดสูงสุดของโจรสลัด ในยุคเก่า เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปวันพีซด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เดี๋ยวว่างๆจะมาตอบไปแหละ